โอเค ทุกคนก็กล่าวสวัสดีทุกคนอีกแล้วอยู่กับช่อง Lao Pola กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เกม Line Ranger Chef นะครับ มันเหมือน Line Ranger แต่ว่ามันเป็นเชฟนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถสุ่มกาชาได้ตรงไหนไหมไม่รู้นะครับ ซึ่งในตอนนี้คือผมขอดาวน์โหลดของอะไรพวกนี้ก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ร้านครับ ซึ่งเราก็จะไปเล่นด่านกันต่อด่านที่ 7แล้วครับ โอเคครับ เข้าไปเล่นเลย ซึ่งต้องให้ลูกค้าได้อาหาร 19 อันเลย อันนี้เป็นเค้ก โอเค ทำอีกอันหนึ่ง ทำไปก่อน ปึ๊บ โอเค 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 เอาน้ำด้วย ซึ่งเราก็จะทำต่อเลย โอเครับของก่อน ซึ่งตอนนี้คือแบบ ร้านแบบเปิดมานานแล้วหรือเปล่าไม่รู้ครับ เปิดมาได้วันเดียว โอเค สองอัน โอเค รอก่อนนะคุณลูกค้า รอก่อน โอ้ย คุณลูกค้า รอก่อน มันทำยากนะเฟ้ย โอเค ทุกคน เสร็จเรียบร้อย ซึ่งด่านนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็รอต่อไป โอเค แล้วคนก็ไปเล่นด่าน เอ้ย เราอัปเกรดของก่อนดีกว่า อยากให้มันมีของใหม่ๆด้วย อ๋อ อันนี้มัน เพิ่มที่ทำน้ำเป็น 2 โหลดนาน ต่อไปมีอะไรอีกไหม อันนี้ก็คือ เพิ่มที่เสิร์ฟ คะแนนเนาะ แล้วกันคะแนน เพิ่มไปไม่มีอะไรเลย โอเคครับ <coughs> เราก็จะรอโหลดเลย โอเค เรามาเล่นด่านถัดไปเลยครับ ซึ่งด่านถัดไปเนี่ย น่าจะ 20 อัพหรือเปล่านะครับ โอเคครับ อ๋อ นี่มันเป็นภารกิจที่จะทำให้เราต้องได้คะแนนจากลูกค้า 650 นะครับ โอเคมา ภารกิจ โอเคมา ตอนนี้ก็ทำแพนเค้กก่อนนะครับ อ๋อ หยิบไม่ได้ อ๋อ ทุกคนมันหยิบไม่ได้เมื่อกี้ โอ้ เกมดีมีคุณภาพ หรือว่าเครื่องผมมันไม่มีคุณภาพอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็รอก่อนนะคุณลูกค้านะ 2 แก้วเลยเหรอ โอเคทำไปเรื่อยๆ รอก่อน เอาอะไร โอเคฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้ โอ้โห แต้มนำไปสูงมาก มากกว่าที่เราตั้งเป้าไว้อีกครับ เพิ่งผ่านแล้ว โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราผ่านแล้ว อ๋อ มีงานอะไรเนี่ย เปิดงานเทศกาล ซึ่งเราจะไปร่วมดีไหม ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันให้ทำอะไรก็ทำไปก่อน อ๋อ ตู้คู่หู อ๋อฮะ เราได้คู่หูมา คือตัวอะไร ลุ้นกัน เป็นตัวระดับอะไรเนี่ย ระดับ B นะครับ ซึ่งตัวระดับ B เนี่ยน่าจะไม่ได้เก่งมากครับ อาจจะตัวระดับดีๆเนี่ยก็ต้องเป็น S มั้งครับ โอเค ซึ่งเราได้ใบสุ่มกาชามาเนี่ย เราจะต้องสุ่มมาหาอะไรก็ไม่รู้อะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราก็จะติดตั้งคู่หูไปเลย คู่หูเราก็น่ารักนะครับ โอเค ซึ่งมันจะมีให้บอกนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะอัพเลเวลคู่หูเลย อัพไป อัพอีก เรียบร้อยครับ วิวัฒนาการ limited สุ่มยังไงอีกอะอ๋อ มันเป็นตู้แบบนี้นี่เอง มันก็เหมือนพวก LINE Rangers มั้งครับ โอเค ซึ่งเราก็จะกลับไปเลย เราจะไปเล่นด่านนั้นกันต่อแล้วครับ ด่าน story อ๋อ อย่างนี้ โอเคครับ มา ก็รอโหลดต่อไปเลยครับ เสิร์ฟอาหาร 22 อัน ซึ่งจะมีอะไรมาใหม่ด้วยครับ ซึ่งก็ทำไว้ก่อน เอานี้ไปก่อน อ๋อฮะ โอเค ทำไปก่อนนะครับ ส่วนมากของเขาจะเอาเป็นแบบหลายๆชิ้นอะครับ สีชมพู อ่าฮะ อ่าฮะ รอก่อนนะ เอาอะไร อ่าฮะ เอาแพนเค้ก ชมพูสีส้ม อ่าฮะ โอ้ย เยอะ ลูกค้าเยอะ โอเคฮะ โอเค หนึ่งชมพูสอง ส้มหนึ่งชมพูสอง รอก่อนนะคุณลูกค้านะ ของมันเยอะ โอ้ย เอาแต่แพนเค้กเนาะ เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อยครับ ซึ่งน้ำเนี่ยแบบแทบไม่มีคนจะกินเลยอะครับทุกคน เราก็จะเล่นด่านถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันคืออะไร gift box รับก่อน มันคืออะไรอะอ๋อ buddy EXP อ๋อ ซึ่งเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ stage ที่ 10แล้วครับ ซึ่ง stage ที่ 10เนี่ย น่าจะยากครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่ 10 โอ้ 24 อันเลย ทำอันนี้เยอะๆ ตุนไว้ โอเค โอเค มา โอเค อ๋อฮะ อ๋อ หล่อนไปหมดแล้ว เอาอะไรอีก อ๋อ เอาอะไร เอิบ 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 เอามา เอิบ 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 อ๋อฮะ โอเค โอเค แป๊บนึงนะ เติบส้ม ปกติไป อ่าฮะ เอาอะไรอ่ะ เอาแพนเค้กแป๊บนึง โอ้ของมันเยอะ โอเคฮะ ตอนนี้คือรีบๆทำของก่อน อะไรแพนเค้กปกติเอาไป อ่าฮะ เอาไป เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ ด่านที่10นะ ซึ่งตอนนี้เรามีเงินอยู่ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เนี่ยครับ มี 2,800 บาทแล้ว เพื่ออัปเกรด season pass แล้ว แต่เราค่อยไปรับนะครับ เล่นด่านต่อไปเลย ซึ่งตอนนี้เราเปิดร้านมา นานแล้วครับ ประมาณ2วัน <laughs> วันนี้จะเป็นวันที่2นะครับ ทำอันนี้รอก่อน นะครับ ทำพวกแพนเค้กรอก่อน โอ้เยอะจังเลย โอเค โอ้ยเยอะมาก รอก่อน รอของก่อนเด้อ หมดเลย เอ๊ะ โอ้ยใครมันสั่งแต่ มีคนสั่งของเหมือนเดิมอ่ะ โอเคได้ละ ซึ่งเราก็จะทำไป เอาเลย เอาไปก่อน เอาไป น้ำก็จะเอาเยอะๆเอาเลย เอาไป น้ำไป2แก้ว ถือแถมให้ เอาสตรอเบอรี่ใช่ไหม โอเคโอเคสตรอเบอรี่ โอ้ยเยอะไปหมดเลย อ่าฮะ โอเค โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้โห สั่งเยอะมาก เนี่ยคนสั่งของเยอะแยะไปหมดเลยครับ โอ้โหได้เงินมา 1,300 บาทเลยครับ ได้เยอะมาก ซึ่งเราก็จะไปรับของก่อนนะครับ ซึ่งเป็น season pass นะครับ รับตรงไหนอะ season pass อันนี้เปล่า season pass เนี่ย อ๋อ อะไรอ่ะ อ๋อ งานปาร์ตี้ใครอ่ะ ไหน มันบอกว่าให้ไปหาเค้กหลายๆอันหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวก่อนผมขอรับของก่อน โอเค รับของก่อนนะครับ ซึ่งเราต้องรับอะไรอ่ะ ไม่มีให้รับ เราต้องไปในไหน อันนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ซึ่ง เอา โอเค เราก็กดยืนยันไปเลย แล้วก็รับถุงหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะไปในปาร์ตี้ของอะไรยังไง ไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นผมขออัปเกรดอย่างหนึ่งก่อน มันใช้พื้นที่เยอะมาก เราก็ต้องอัพอันนี้ให้ได้ ถาด อันนี้ แล้วก็ทำอันนี้ ไฟทำเร็วๆหน่อย โอเค แม็ก เงินหมดแล้วครับ ในประมาณนี้ก็พอแล้วครับ น่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะ มั้งนะครับ ซึ่งไปเล่นด่านที่ 12 กันเลย ซึ่งต้องใช้ 27 อันเลยเหรอ โอเคมาเลยนะครับ มาเลย โอเค เอาอะไร ปกติ โอเค มาทำ3เลย ซึ่งตอนนี้นะ โอเค อ๋อเอาส้มเลยใช่ไหม ส้ม โอเค เอาปกติ เอาน้ำ เอ้ย เกือบไม่รอดแล้ว เอาน้ำก็เอาไป รอก่อน น้ำแก้วหนึ่ง น้ำแก้วหนึ่งกับสีส้ม โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ทำไปก่อน ซึ่งลูกค้ามาแบบไม่พักเลย ส้มกัน เอาอะไร สีส้ม เอา เร็วๆ ลูกค้ามา เอาอะไร ส้ม เอาไป เอาไป อุ้ย เกือบไม่ทันแล้ว ทุกคน เอาสีส้มใช่ไหม แถมให้ก็ไม่ได้ เอาอะไร สีส้ม เอาไป เรียบร้อยครับทุกคน คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า